ไม่รู้เรื่อง
อืม
บอกอะไรวิ่งพอขากลับอะ
อืม
ขาตูดพลิก
อืม
หาย
อะไรบ่นละแกนี่เป็นคนแก่เลยตอนนี้
แขนนี่
เดี๋ยวฉลองเช้าเลย
อะไร
พูดจาให้มันดีๆ
ฉลองเลย
ฉลองไม่เลี้ยวไง
เขาวิ่งไวๆดี
วิ่งไวไม่ได้ลูกขามันตึงละ
พอคอยดูมันตึงนะมันจะพลิก
อืม
ใช่ไหม
อืม
เอ้าแล้วทำไมไม่กลับรถอ่ะ
ก็เดี๋ยวที่ต้องไปเรื่อยๆก่อนอีกนิดนึง
ถ้าเส้นตูดพลิกอ่ะ
ถ้าเรายอมแพ้มันง่ายๆมันก็จะเคยตัวลูก
ถ้าเกิดเส้นตูดพลิกบอกวิ่งไม่ได้ดูโทรศัพท์ ชนไม่ล้มอ่ะไม่ล้มก็ตายอ่ะสม
โหดจังเลย
นั้นก็เป็นแผล
โหดจัง
ที่ล้มหน้าคว่ำนะถ้าเกิดรถมาชนก็ได้ชนตาย
ซ้ำเติมกันเลยเหรอ
ล้มหน้า รถเหยียบซ้ำเนี่ย
ซ้ำเติมกันเลยเหรอลูก
ใกล้ๆหมดมือ
ฝึกลมหายใจไปด้วย ที่สอนไว้อะ
ระวังมันแค่นี้
ลืมหรือยัง
ลืมแล้ว
หายใจเข้านับได้1
เดี๋ยวจะ
ถึง 3หายใจออก
นับได้ถึง
4 5 6 7หายใจออกให้ยาวกว่าหายใจสั้นหายใจเข้าลูก
หมาเห็นแล้ว มันดูหมาผู้ใหญ่เจ้ามันตามมาถึงนี่อะพ่อ หมาผู้ใหญ่เจ้าลองหันไป
เออ